สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร และก็พี่น้องที่รักในการทำเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งมัน พวงเพชรนะครับ อายุเจ็ดเดือน ที่ปลูกผ้าแล้งมานะครับ ว่าจะเป็นจั่งใดแล้วก็ ปัญหาที่เราเจอหรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับต้นมัน ที่เราปลูกผ้าแล้งมานะครับ ว่าจะเป็นแบบใด สิพาพี่น้องเกษตรกรมาเบิ่งนะครับ นี่ครับปัญหาที่ต้องเจออีกปัญหาหนึ่งนะครับ เพลี้ยแป้งครับพี่น้อง แต่ว่าที่ที่ผมเที่ยวขึ้นมาเบิ่งนะครับ เพลี้ยแป้งบ่อันตรายเท่าเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยแป้งนี่ยังจะมีหัวดีกว่าเพลี้ยเพลี้ยไฟนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาขวดเบิ่งนะครับว่า มันอายุเจ็ดเดือนปลูกผ้าแล้ง โดนเพลี้ยแป้งกินนะครับ ว่าหัวเขาจะเป็นจั่งใดนะครับ ว่าจะมีหัวบ่ มีหัวอยู่เด้อพี่น้องแต่แต่หัวหัวจะบ่ใหญ่นะครับ เพราะว่าเขา เขาโดนเพลี้ยแป้ง เล่นงานนะครับ แต่ก็ยังถือว่าโอเคนะครับนี่ ถือว่าใหญ่นะครับ มันดินทรายนะครับ พี่น้องอายุเจ็ดเดือน มันแปลงนี้ผมปลูก สิ้นเดือนกันยานะครับ เพราะว่า เพราะว่าแปลงนี้ผมที่แรกมันมีอยู่สามไร่นะครับ ผมปลูกทดลองปีกาย ไร่หนึ่งอยู่ฝั่งทางนั่นนะครับ ปีกายผมปลูก ไร่หนึ่งเอาหญ้าบ่ได้นะครับ เอาหญ้าบ่ได้บัดที่นี้ฝนดีปีกายฝนดี กู้บ่ทันมันเน่าคาแปลงนะครับปีกาย ผมได้เอามันออก เครื่องรถนะครับ เพราะว่าปีกายผมปลูกมัน สองไร่ผมได้ เอามันออกได้เครื่องรถอีแตกเฮานะครับ บ่ได้ทุนคืนนะครับปีกาย ลุบทุนไปนะครับปีนี้ผมก็เลยมา เบิกแปลงนี้ใหม่นะครับก็เลยเอาลงทั้งเบิด เอาลงเบิดมาที่นี่ว่า เจ้าพันธุ์นี่นะครับพวงเพชร ไปลงมันหน้านำนะครับ มานะครับมาเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ โดนเพียบแป้งเหรียญงานนะครับแต่หัวก็ยังถือว่าโอเคนะครับ เจ็ดเดือนนะครับ นี่ครับ หัวเขายังใส่ได้นะพี่น้อง นี่นะครับกับประมาณนี้นะครับเพียบแป้ง เดี๋ยว เพราะว่า นี่ครับก็ได้สามไร่นะครับเพราะผมปลูก สิ้นเดือนกันยาผมปลูกแล้วแล้วก็ ปลูกแล้วประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ มันแปลงนี้ก็เจอโนรูสองอาทิตย์ แปลงนี้ผมปลูกแล้วอาทิตย์หนึ่งเจอโนโนรูสองอาทิตย์ มัน เพราะมันเป็นดินทรายอยู่แล้วนะครับเป็นดินทรายมันอมน้ำวันนี้มันหึ่มไหล มาที่นี่ผมก็เลยไถเลยนะครับไถปีนออกก็เลยเอาหญ้าใน พายุเขาเลยนะครับ เอาหญ้าแล้วผมก็เลยเบิกขึ้นนะครับมันก็เลยฝืนแน่หน่อยนะครับ พี่น้องเบิ่งจังซี่ว่าเอ้า มันคือร่องห่างแท้นะครับ เพราะว่าปีกายผมเฮ็ดผมเฮ็ดร่องที่ครับบัดนี้มันเอาหญ้าบ่ทันครับเฮ็ดผู้เดียวมันเอาหญ้าบ่ทัน บัดทีนี้หญ้ามันคุ้มปีกายผมปลูกไร่หนึ่งผมเอาหญ้าแต่ซื่อนั่นนะครับผมเอาหญ้าได้งานเดียวผมก็ได้มันได้งานเดียวนะครับมองเอาหญ้าบ่ได้ก็บ่ได้เลยนะครับ บ่แถวทางใต้นี่หม่องมันหึมกับปลูกสามไปเบิดนะครับ ได้เอามันมาปลูกสาม ปีนี้ก็ น่าจะ ไข่ก็ปีหน้าน้อยไข่ก็ปีกายน้อยนึงนะครับเพราะปีกายไร่หนึ่งทั้งไตของผมก็เน่าเบิดไร่เลยนะครับบ่ได้ ค่าปุ๋ยค่าอิหยังก็บ่ได้ขึ้นก็ลุบทุนไปนะครับ อันนี้ก็ มันสามนะครับ แปลงนี้ที่แรก สามไร่นี่ผมลงพ่วงเพชรเบิดเบิดทั้งแปลงเลยนะครับ บัดที่นี้เจอโนรูเขาปวกกินแน่ ก็ตายไปประมาณเกือบ ไร่กว่าๆนะครับผมก็ เอามันพันธุ์อื่น เข้ามาสาม เข้ามาสาม หลายนะครับเพราะว่าผมผมยกล่อง ผมยกล่องที่แล้วก็ เออผมยกล่องห้างแล้วก็ผมปลูกห้างนะครับเมื่อระยะการปลูก ผมปลูก เกือบเมตรนะครับ เกือบเมตรนึงนะครับนะ เมตรกว่าๆเลยนะครับผมปลูก เพราะว่าปีกายผมเจอปัญหายกล่อง ที่ ปลูกที่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยผมไปสิพาก หญ้าขึ้นเอาบ่ทันครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ มองได้อยู่อยู่เป็นโพนเป็นดินโพนมันก็ไข่แน่นะครับ ตายก็หลายที่พี่น้องนี่เจอเพียบแปลง ตายก็หลายครับ เพราะว่า ตั้งแต่ปลูกมา เจอโนรูนะครับนะครับเจอโนรูสองอาทิตย์แล้วบ่บ่เจอฝนอีกเลยครับ บ่ถือฝนอีกเลยมัน สภาพที่เห็นครับ แห้งไรมันดินทราย ถ้าพี่น้องมาเบิ่งมองมองนี้เป็นโพนนะครับเสือโพน นะครับ มองโพนก็สิงามแน่นี่พี่น้องมองเป็นดินโพน มองบ่โพนก็แบงบ่งาม ถ้าลงไปทางใต้มองได้เป็นฮ่มกับบ่แทบจะบ่ได้นะครับมองได้มีต้นไม้ นี่กับอีกปัญหาอันนึงที่ผมเจอ หลายที่สุดนะครับแบบย่างไปล่องได้ต้องเจอในไรอ่ะ ปัญหาที่เกษตรกรต้องเจอนะถ้าแรงหลายๆนะนี่ครับปวกพี่น้องโอ้ยผมยอมหลายปวก นี่ครับ แต่มันก็ มันขึ้นแบบนี้ต้นใหญ่มันก็บ่มีปัญหานะครับแต่ต้นน้อยมันก็สิมีปัญหาเนี่ย เพราะมันไปกัด ทางใต้แล้วมันเดินบ่ได้ใบมันก็สิร่วงหลายนะครับ ต้นใดที่มันบ่แข็งแรงนะครับ นี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้เป็นหมองโพ่นนะครับเป็นโพ่น นี่ครับหัวก็จะประมาณนี้ครับ มองหัวใหญ่มองหัวหน่อยเนี่ยพี่น้องมัน เดี๋ยวแต่ดินเดี๋ยวแต่อันนี้มันนะครับ บางเทื่อ บางเทื่อต้นงาม ต้นงามต้นใหญ่หัวบ่ใหญ่เสมอไปนะครับ บางเทื่อเบิ่งผมพาพี่น้องเบิ่งตัวนี้ บางเทื่อต้นน้อยๆต้นน้อยๆก็บ่ใช่ว่าจะหัวน้อยเสมอไปเด้พี่น้องเบิ่งครับ บางเทื่อต้นน้อยนี่หัวใหญ่กว่าต้นใหญ่ครับ เนี่ย <laughs> มันบ่เป็นตาประมาทเด้ครับว่ามันต้นเตี้ยต้นน้อยบ่เป็นตาได้หัวมันบ่แม่นนี่พี่น้องบาดลงมาเบิ่งแท้ๆต้นน้อยต้นเตี้ยมัน หัวมันดีกว่าต้นใหญ่บ่เด้ครับลางต้นเบิ่งครับต้นใหญ่ๆมันแทบหัวค่าหัวมันแทบสิบ่สู้ต้นน้อยๆเตี้ยๆแบบนี้เนี่ยครับ เพราะว่า ต้นน้อยนี่ น้อยได้ก็จริงเด้พี่น้องเพียงหัวเข่าผมเนี่ย ต้นน้อยได้ก็จริงมันบ่เลี้ยงต้นครับมันเลี้ยงหัวอย่างเดียวมันเอา ลงหัวอย่างเดียวที่พี่น้องเห็นนั่น เป็นแกบครับนี่ ผมปลูก <coughs> ยกร่อง ผมร่องพื้นปุ๋ยขี้ไก่กับขี้เป็ดทั้งเบิด ยี่สิบหกกระสอบนะครับสามไร่ ยี่สิบหกกระสอบแล้วผมร่องพื้นปุ๋ยสูตรเสมออีก เครื่องเครื่องกระสอบ เครื่องกระสอบผมปลูก ปลูกแล้วในระยะเวลาเดือนหนึ่ง ตอนเวลาเบิกเอาหญ้านะครับผมเหลืออีกเครื่องสอบ ผมก็มาลงอีกก็เป็นสอบหนึ่งนะครับปุ๋ยเคมี แต่ผม ปลูกห่างนี่พี่น้องอันนี้ ปีนี้ปลูกห่างอีหลีครับ เบิ่งอันทางนั้นใบยูคาแห้งผมมันขายยูคาให้เพิ่น เพิ่นจะได้มาเที่ยวเอามอไซค์มาขี่ในร่องมันเนี่ยครับนะ ในร่องมันผมนี่มันห่างครับ <laughs> คนมาตัดยูคาจนว่านะโอ้เบิดแต่หม่องเที่ยวนี่เพิ่นว่า นั่นเอามอไซค์มาเรียนในร่องมันเลยครับพุ่นน่ะ <laughs> มันห่างครับพี่น้อง มันห่างแล้วผมก็ปลูกห่างครับ โอ้ นี่แหละครับปัญหาคันแล้งคันบ่เจอฝนหลาย ปวก ปวกก็บ่ใช่ปัญหานะพี่น้องคันมันได้ยืนต้นแล้วมันก็ดี บ่